ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวมังกรดวงการงานในเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการขยับขยาย การต่อยอดทำอะไรเพิ่มเติม แถมยังเป็นเดือนที่คนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานผู้ช่วยรวมไปถึงหัวหน้า ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี หากใครอยากเริ่มต้นทำธุรกิจ เปิดร้านค้าใหม่หรือทำอาชีพเสริมควบคู่ไปกับงานประจำก็สามารถลุยได้เลย เดือนนี้จะส่งผลดี หรือแม้กระทั่งงานที่เคยลงทุนหรือเริ่มต้นทำไปแล้ว ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีในเดือนนี้ด้วย ลูกค้าจะชื่นชอบส่งผลให้เกิดยอดขายที่ดี การค้าขายมีความคล่องตัวและความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นั้น จังหวะดวงดาวไม่ได้น่าเป็นห่วงแต่อย่างใด เชื่อว่าคุณสามารถพัฒนาฝีมือตัวเองไปได้อย่างไม่น่าห่วงแต่อย่างใด เชื่อว่าคุณสามารถพัฒนาฝีมือตัวเองจนเป็นที่น่าไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ได้รับโอกาสมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญ และจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นด้วย เรื่องการเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต้องบอกว่าดวงดาวโชคลาภโดดเด่นมาเป็นอันดับต้นๆ มีลุ้นได้รับข่าวดีเรื่องการเสี่ยงโชค รวมไปถึงงานบางอย่างที่คุณไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้รับเข้ามาในเดือนนี้ ทำให้เกิดรายได้ใหม่ๆงอกเงยขึ้นมา สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากแนะนำคือเมื่อได้เงินแล้ว พยายามเก็บออมไว้ให้มากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับเรื่องความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกัน จังหวะดวงดาวส่งผลให้คนที่มีคู่มีครอบครัว แล้วเกิดความมั่นคงในความสัมพันธ์ แต่หากใครที่อยากขยับขยายครอบครัวเช่นสร้างเรือนหอ ทำที่อยู่อาศัยใหม่ เดือนนี้ถือเป็นจังหวะที่ดี นอกจากนี้หากใครตั้งใจจะมีลูกมานานแล้ว แต่ไม่มีสักที เดือนนี้ลองลุ้นดูอีกครั้ง อาจจะมีข่าวดีเข้ามา ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่นั้น อยู่ดีๆ คุณอาจจะได้พบเจอกันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวในเดือนนี้ เรียกว่ามาในรูปแบบบุพเพสันนิวาสกันเลยก็ว่าได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุของตัวคุณเองนั้น ก็ไม่ได้มีประเด็นที่น่าเป็นห่วง เดือนนี้ดวงดาวดีขึ้น แต่ก็ต้องขอฝากเตือนเรื่องบุตรบริวารภายในบ้านสักหน่อย เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้